Cooking soul, cooking soul.
เดือนแรกของปีแบบนี้นะครับท่านผู้ชมอากาศดีอากาศสดใสกันเลยทีเดียวนะครับและที่ Benz NK ของเราในทุกๆวันเสาร์ของทุกๆสัปดาห์เลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมจะมีอัปเดตรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์นะครับรวมถึงสัปดาห์นี้ด้วยนะครับ EP นี้นะครับเป็น EP ที่ 182 แล้วนะครับคัดสรรหารถสวยๆดีๆมาให้กับท่านผู้ชมสัปดาห์นี้มีรถสวยๆทั้งหมด 9 คันนะครับท่านผู้ชมมีรถราคาเริ่มตั้งแต่ไม่ถึง 1 ล้านบาทนะครับไปจนถึงรุ่น flagship เรือธงรุ่นพิเศษนะครับยังไงวันนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเริ่มต้นที่สุดหล่อคันแรกคันนี้เลยครับเริ่มต้นคันแรกของสัปดาห์นะครับจากตัวแทนหนึ่งเดียวจากค่าย4ห่วงของสัปดาห์นี้เลยทีเดียวนะครับกับรถสปอร์ตคูเป้ปีใหม่วิ่งน้อยราคาดี warranty ยาวๆกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 1 Audi A5 Coupe 40 TFSI S Line นะครับคันนี้มาพร้อมสีเทาภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำครับรุ่นนี้ของ A5 นะครับเป็นตัวรุ่นล่าสุดเลยทีเดียวนะครับสำหรับตัวคูเป้2ประตู 4 ที่นั่งทรงสปอร์ตนะครับชุดแต่งตัวท็อป S Line คันนี้นะครับต้องบอกเลยนะครับว่าวิ่งน้อยนะครับแถม warranty ยาวๆ 5 ปีเลยทีเดียวใครได้ไปเนี่ยคุ้มมากๆเลยนะครับมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบนะครับ 2.0 ลิตรนะครับให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 190 แรงม้านะครับในส่วนของตัวชุดแต่งนะครับจะเป็นตัว Minor Change เรียบร้อยแล้วนะครับมาพร้อมชุดแต่ง S Line รอบคันนะครับได้กระจังหน้าดีไซน์ใหม่ด้วยนะครับได้ไฟเลี้ยวแบบใหม่นะครับพร้อมไฟหน้าแบบ Matrix LED นะครับมาพร้อมกับล้อแม็กนะครับ5ก้านคู่ขนาด 19 นิ้วนะครับและคันนี้นะครับท่านผู้ชมมองจากทางด้านข้างเนี่ยเห็นถึงความสวยของรถคูเป้เลยนะครับ2ประตู 4 ที่นั่งนะครับและไฟท้ายเป็น LED ชุด diffuser นะครับแล้วก็ได้ท่อคู่ด้วยนะครับเข้าไปภายในเนี่ยตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับปรับไฟฟ้าพร้อมระบบ memory นะครับได้พวงมาลัย multifunction นะครับเป็นตัวท้ายตัดมาตรวัดหรือว่าหน้าปัดเรือนไมล์นะครับจะเป็นแบบ Visual Cockpit Plus นะครับขนาด 12.3 นิ้วส่วนหน้าจอคอนโซลกลางนะครับมาพร้อมระบบสัมผัสนะครับระบบเสียงนะครับเป็นระบบ Audi Sound System นะครับการเชื่อมต่อคันนี้ครบครันเลยทีเดียว Audi Smartphone Interface นะครับ Bluetooth USB ได้ไฟ Ambient Light ด้วยนะครับต้องบอกเลยนะครับว่าคันนี้รถสวยรุ่นใหม่แถม warranty ยาวๆนะครับใครได้ไปคุ้มมากๆครับรถคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี 2022 นะครับวิ่งมาเป็นแค่ 11,000 กิโลเท่านั้นนะครับมาพร้อม warranty จากศูนย์ Audi Thailand ถึงปี 2027 หรือ 150,000 กิโลเมตรนะครับกับราคาสุดพิเศษที่ BENZ NK ตั้งไว้เพียงแค่1,700,000กับ90,000 บาทเท่านั้นครับ มาอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมสำหรับสุดยอด Luxury ซีดานประจำค่ายใบพัดสีฟ้าขาวนะครับคันนี้เป็นรุ่น Flagship Model เลยทีเดียวนะครับเป็นตัวท็อปรุ่นที่ดีที่สุดเลยนะครับที่สำคัญนะครับวิ่งมาไม่ถึง 10,000 กิโลรถปีใหม่นะครับแถม warranty ยาวๆเลยทีเดียวนะครับกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 2 นะครับ BMW Series 745 LE xDrive M Sport นะครับคันนี้มาพร้อมสีเทานะครับ Berlina Grey นะครับภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีน้ำตาลนะครับ Nappa Leather Cognac นะครับและนี่คือรถรุ่นที่ดีที่สุดในตระกูลซีดานนะครับจากค่าย BMW นะครับซีรีส์745 นะครับเป็นการผสมผสานระหว่างเครื่องยนต์เบนซินนะครับกับตัวระบบไฟฟ้าเป็นตัวรุ่นใหม่นะครับคันนี้ warranty แบบยาวๆเลยทีเดียว มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน 6 สูบ 3.0 ลิตรนะครับให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 285 แรงม้านะครับบวกมอเตอร์ไฟฟ้าไปอีก 113 แรงม้านะครับรวมแรงม้านะครับอยู่ที่ 394 แรงม้านะครับจับคู่กับเกียร์ 8 สปีดพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ X-Drive เลยทีเดียวเสียบชาร์จไฟเต็ม 1 ครั้งนะครับวิ่งได้ไกลประมาณ 30-35 กิโลเมตรเป็นรถยุคใหม่นะครับเป็นเครื่องยนต์ผสมผสานนะครับเน้นการประหยัดพลังงานนะครับและยังมีความแรงอยู่ด้วยคันนี้นะครับเป็นไซส์ long wheelbase นะครับในตระกูลซีดานนะครับขนาดกว้างใหญ่นั่งสบายนะครับเทียบเท่า S Class นะครับของรถ Mercedes นะครับและคันนี้เป็นตัวท็อปชุดแต่ง M Sport รอบคันนะครับดีไซน์สุดสวยเลยทีเดียวนะครับเริ่มตั้งแต่กระจังหน้าสัญลักษณ์ BMW นะครับคันนี้นะครับดีไซน์ไฟเนี่ยสุดสวยเลยทีเดียวนะครับมาพร้อมระบบไฟหน้า BMW Laser Light นะครับและด้านข้างนะครับสวยงามด้วยล้อแม็กนะครับ M Light Star Spoke นะครับขนาด 20 นิ้วนะครับตัวท็อปจะได้ล้อแม็กชุดนี้เลยนะครับและยังมาพร้อมกับนะครับระบบปลดล็อกกุญแจอัจฉริยะนะครับ Comfort Access Key นะครับเป็นประตู Soft Close Function ด้วยนะครับมีกุญแจ Display Key มาให้นะครับและแน่นอนครับคันนี้หลังคาแก้วนะครับ Panoramic Glass Roof แบบ Sky Lounge ไฮไลท์อยู่ภายในนะครับท่านผู้ชมสวยงามมากๆ และชุดแต่งอย่างที่บอกนะครับเป็นตัว M Aerodynamic Package รอบคันเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นกันชนหน้ากันชนหลังสเกิร์ตด้านข้างนะครับและด้านท้ายนะครับตกแต่งสวยงามหรูหราเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นไฟท้ายนะครับช่องเก็บสัมภาระกว้างเข้าไปภายในนะครับสุดหรูหรานะครับสุด luxury นะครับด้วยเบาะหนังสีน้ำตาลโทนอ่อนนะครับไม่ว่าจะหยิบจับตรงไหนนะครับมีความสวยงามหรูหราอยู่ทุกตำแหน่งเลยทีเดียวนะครับมีการปรับเบาะไฟฟ้าระบบ Memory Package นะครับตัวเบาะเองนะครับสามารถปรับแบบอุ่นได้นะครับสามารถปรับแบบลมเย็นได้นะครับปรับด้วยระบบไฟฟ้ามีระบบ Memory นะครับพวงมาลัยนะครับจะเป็นทรงสปอร์ต 3 ก้านท้ายตัดนะครับพร้อมปุ่ม multifunction นะครับหน้าปัดเรือนไมล์ก็จะเป็นตัวดิจิตอลหน้าจอคอนโซลกลางนะครับเป็นระบบ touch screen นะครับมาพร้อมระบบ BMW Connect Drive นะครับสามารถเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนต่างๆเนี่ยครบครันเลยทีเดียวนะครับมีกล้อง 360 องศามาให้ได้เครื่องเสียง High End อย่างตัว Bowers and Wilkins Sound Surround System เลยทีเดียวนะครับมีระบบ Wireless Charger และที่นั่งด้านหลังนะครับกว้างนั่งสบายนะครับปรับเบาะไฟฟ้านะครับมีระบบอุ่นร้อนอุ่นเย็นนะครับมีเบาะนวดให้ด้วยและยังมาพร้อมกับ Rear Seat Entertainment นะครับหน้าจอแยกซ้ายขวานะครับคันนี้โดยรวมเนี่ยคะแนนบอกเลยนะครับว่า10เต็ม10เลยทีเดียววิ่งก็น้อยนะครับแถม warranty เนี่ยอย่างที่บอกครับยาวๆเลยทีเดียวรถคันนี้นะครับท่านผู้ชมต้องบอกเลยนะครับว่าตอนมือหนึ่งป้ายแดงเนี่ยราคานะครับอยู่ที่ประมาณ6,500,000 บาทเลยทีเดียวคันนี้ประหยัดงบไปเกือบ3ล้านเลยทีเดียวนะครับคุ้มมากๆเลยนะครับรถคันนี้เป็นรถปี 2022 นะครับวิ่งมาเพียงแค่ 7,000 กิโลเท่านั้นนะครับ warranty BSI เนี่ยยาวถึงปี 2027 เลยทีเดียวนะครับใช้ไปแบบคุ้มๆเลยนะครับกับราคาสุดพิเศษที่ BENZ NK ตั้งไว้นะครับเพียงแค่3,600,000 กับ 90,000 บาทเท่านั้นครับจัด BMW ให้อีก 1 คันนะครับท่านผู้ชมคันนี้มาในรูปแบบรถอเนกประสงค์ขนาดใหญ่เต็มสมรรถนะตัวท็อปเครื่องยนต์ดีเซลความสะดวกสบายครบครันเลยทีเดียวกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 3 BMW X5 xDrive 30d M Sport นะครับคันนี้มาพร้อมสีเทาภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีน้ำตาลนะครับและนี่คือรถอเนกประสงค์ไซส์ใหญ่นะครับในตระกูล BMW นะครับค่ายใบพัดสีฟ้าขาวนั่นเองคันนี้เป็นตัวท็อปออปชั่นเลยทีเดียวมาพร้อมเครื่องยนต์จัดเต็มเลยทีเดียวนะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ6สูบนะครับ 3,000 ซีซีนะครับให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 265 แรงม้าและยังมาพร้อมกับระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ xDrive ด้วยนะครับคันนี้เป็นรุ่นตัวท็อปนะครับแน่นอนครับตัวชุดแต่ง body part เนี่ยจะเป็นชุดแต่ง M Aerodynamic นะครับไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านหลังหรือด้านข้างนะครับสวยงามเลยทีเดียวโดดเด่นด้วยกระจังหน้ารูปแบบใหม่นะครับของ BMW สัญลักษณ์ BMW ชัดเจนเลยทีเดียวได้ไฟหน้าแบบ Adaptive LED Headlamp นะครับและคันนี้นะครับมาพร้อมกับล้อแม็ก M Double Spoke ขนาด 20 นิ้วนะครับและช่วงล่างคันนี้นะครับสามารถปรับแบบนุ่มนวลก็ได้หรือว่าปรับแบบสปอร์ตก็ได้นะครับมองจากทางด้านข้างตัวรถเนี่ยเราจะเห็นถึงความใหญ่นะครับเพราะว่าคันนี้เป็นรุ่นใหญ่นะครับในตระกูล SUV เลยทีเดียวมาพร้อมหลังคา Panoramic Glass Roof และ X5 แบบนี้นะครับมาพร้อมประตูดูดด้วยนะครับเพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถด้านหลังก็สวยงามเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นไฟท้ายนะครับชุดตกแต่ง diffuser ปลายท่อคู่นะครับช่องเก็บสัมภาระเนี่ยกว้างเลยมาพร้อมกับฝาท้ายไฟฟ้าและก็ระบบ Hand Free Access เข้าไปภายในนะครับกว้างสบายหรูหราเลยทีเดียวนี่คือคำจำกัดความของ BMW X5 คันนี้เลยนะครับมาพร้อมการปรับเบาะไฟฟ้าระบบ Memory Package นะครับมีกล้องรอบทิศทาง 360 องศาพวงมาลัย multifunction นะครับหน้าจอก็จะเป็นตัวดิจิตอลทั้งหมดส่วนหน้าจอคอนโซลกลางนะครับมาพร้อมระบบใหม่นะครับเป็นระบบสั่งงานด้วยเสียงนะครับและเป็นหน้าจอทัชสกรีนด้วยนะครับการเชื่อมต่อครบครันเลยนะครับกับสมาร์ทโฟนเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับมีช่อง USB ให้มี Wireless Charger นะครับที่นั่งด้านหลังกว้างนั่งสบายนะครับและโหมดการขับขี่คันนี้นะครับหลากหลายเลยทีเดียวต้องบอกเลยนะครับว่า BMW X5 ในเมืองไทยเนี่ยเป็นที่นิยมอีกหนึ่งรุ่นเลยทีเดียวนะครับจากแบรนด์ยุโรปรุ่นนี้ตอนนี้เข้ามาราคาก็ดีนะครับสุดคุ้มมากๆเลยนะครับรถคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี 2020 นะครับวิ่งมา 39,000 กิโลเท่านั้นนะครับมาพร้อม warranty BSI ยาวๆเลยทีเดียวกับราคาสุดพิเศษที่ BENZ NK ตั้งไว้เพียงแค่ 3,390,000 บาทเท่านั้นครับถ้าจองคันเมื่อกี้ไม่ทันนะครับท่านผู้ชมมีคันนี้อยู่อีก 1 คันนะครับท่านผู้ชมรุ่นเดียวกันต่างสีนะครับต้องบอกเลยนะครับว่า X5 เนี่ยราคาลงจากมือหนึ่งเนี่ยมาเป็นหลักล้านเลยทีเดียวซื้อตอนนี้เนี่ยคุ้มสุดคุ้มเลยทีเดียวกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 4 BMW X5 xDrive 3.0D M Sport นะครับคันนี้มาพร้อมสีขาวภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีน้ำตาลนะครับและนี่คือ X5 อีกคันของสัปดาห์นี้นะครับและเป็น BMW คันสุดท้ายแล้วนะครับของสัปดาห์นี้นะครับท่านผู้ชมคันเมื่อกี้กับคันนี้นะครับสเปคเหมือนกันเลยนะครับแต่ว่าคันนี้ต่างสีได้สีขาวนะครับใครชอบโทนสีอ่อนก็คันนี้ได้เลยนะครับมาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล 6 สูบนะครับ 3.0 ลิตร 265 แรงม้านะครับมาพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ X-Drive ตาม BMW ตัวท็อปเลยทีเดียวมาพร้อมชุดแต่งนะครับ M Aerodynamic รอบคันนะครับกันชนหน้าสเกิร์ตด้านข้างนะครับกันชนด้านหลังนะครับมาพร้อมไฟหน้าแบบ Adaptive LED นะครับได้ล้อแม็ก M Double Spoke นะครับขนาด 20 นิ้วช่วงล่างก็ปรับยกสูงนุ่มนวลแบบสปอร์ตได้ครบคันเลยทีเดียวขนาดรถเนี่ยไซส์ใหญ่กว้างนั่งสบายนะครับเป็นรถครอบครัวได้เลยมาพร้อมหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof นะครับมีระบบ Keyless Go Package และยังมาพร้อมกับประตูแบบ Soft Close เหมือนตัวซีรีส์ 7 เลยทีเดียวด้านท้ายก็สุดสวยเลยทีเดียวช่องเก็บสัมภาระเนี่ยกว้างเลยทีเดียวนะครับมาพร้อมฝาท้ายไฟฟ้าและระบบ Hand Free Access เข้าไปภายในเนี่ยตกแต่งด้วยเบาะหนังสีน้ำตาลเข้มนะครับสวยงามเลยทีเดียวมาพร้อมการปรับเบาะไฟฟ้าระบบ Memory Package นะครับมีกล้อง 360 องศามาให้นะครับและคันนี้นะครับท่านผู้ชมออปชันเนี่ยเหมือนคันเมื่อกี้เลยนะครับกว้างนั่งสบายนะครับพวงมาลัยตัวท็อป multifunction นะครับหน้าจอคอนโซลกลางเป็นหน้าจอแบบ touch screen นะครับสามารถสั่งงานด้วยเสียงนะครับและการสั่งงานด้วยท่าทางของมือได้ด้วยนะครับมีโหมดการขับขี่มาให้ครบครันที่นั่งด้านหลังกว้างนั่งสบายเลยทีเดียวใครได้คันนี้ไปนะครับคุ้มสุดคุ้มเลยทีเดียวรถคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี 2020 นะครับวิ่งมาเพียงแค่ 50,000 กิโลเท่านั้นนะครับกับราคาสุดพิเศษที่ BENZ NK ตั้งไว้เพียงแค่ 3,190,000 บาทเท่านั้นครับมากับรถ SUV ขนาดใหญ่เครื่องยนต์ดีเซลรุ่นใหม่นะครับต้องบอกเลยนะครับว่าคันนี้พอฟัดพอเหวี่ยงกับ X5 2 คันที่แล้วเลยทีเดียวนะครับกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 5 นะครับ Mercedes-Benz GLE 300D AMG Premium นะครับคันนี้มาพร้อมสีขาว Polar White ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับและนี่คือรถ SUV ขนาดใหญ่นะครับตัวชนกับ X5 ของ BMW เลยทีเดียวคันนี้มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ4 สูบ 2,000 ซีซี 245 แรงม้าจับคู่กับเกียร์ 9 สปีดพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ 4MATIC แบบ Full Time เลยทีเดียวเป็นตัวท็อปออปชั่นนะครับชุดแต่ง body part AMG รอบคันกระจังหน้าสุดสวยไฟหน้า multi-beam นะครับล้อแม็ก AMG ขนาด 21 นิ้วรูปทรงรถเนี่ยบอกได้เลยนะครับว่าไซส์ใหญ่กว้างนั่งสบายนะครับขยับไซส์จากตัวเก่า GLE 500 มาเนี่ยกว้างมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ให้มิติรถเนี่ยที่สวยมากยิ่งขึ้นนะครับมาพร้อมหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof ระบบ Keyless Go Package นะครับไฟท้ายด้านหลังก็สุดสวยเลยทีเดียวช่องเก็บสัมภาระกว้างเข้าไปภายในเนี่ยตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับรุ่นใหม่แบบนี้นะครับแน่นอนของ Mercedes-Benz นะครับเป็นที่นั่ง 3 แถว 7 ที่นั่งนะครับส่วนที่นั่งแถวที่3เนี่ยนะครับถ้าไม่มีคนนั่งนะครับก็สามารถพับเก็บเพิ่มช่องเก็บสัมภาระเนี่ยให้ได้กว้างมากยิ่งขึ้นด้วยในส่วนของตำแหน่งผู้ขับขี่เองนะครับกว้างนั่งสบายนะครับมาพร้อมการปรับเบาะไฟฟ้าและระบบ Memory Package นะครับได้เครื่องเสียง High End อย่างตัว Burmester Surround Sound System นะครับกล้อง 360 องศา พวงมาลัย multifunction รูปแบบใหม่นะครับ เป็นตัว 3 ก้านท้ายตัดหน้าปัดเรือนไมล์ก็จะเป็นตัวดิจิตอลปรับเปลี่ยนรูปแบบได้หลากหลายเลยทีเดียว ส่วนหน้าจอคอนโซลกลาง มาพร้อมระบบใหม่นะครับ เป็นระบบ MBUX หน้าจอทัชสกรีนการเชื่อมต่อครบครันเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนนะครับ Apple CarPlay Android Auto นะครับ มีบลูทูธให้ด้วยคันนี้มี Wireless Charger มาให้ด้วยนะครับ โหมดการขับขี่เนี่ยหลากหลายเลยทีเดียว กว้างนั่งสบายนะครับ ไฟ Ambient Light ก็สามารถปรับเปลี่ยนสีได้หลากหลายเลยทีเดียว และที่นั่งแถวที่2นะครับกว้างมากๆเลยนะครับ สามารถเป็นรถครอบครัวได้สบายๆเลยทีเดียว และยังสามารถปรับเบาะไฟฟ้านะครับ แล้วก็มีม่านข้างไฟฟ้า เพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถด้วยนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่ารุ่นนี้มือหนึ่งป้ายแดงเนี่ยราคาอยู่หลัก5ล้าน3แสนเลยทีเดียว คันนี้ราคาพิเศษมากๆเลยนะครับ รถคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี 2021 นะครับวิ่งมาเพียงแค่ 49,000 กิโลเท่านั้นนะครับ มาพร้อม warranty จากศูนย์ Mercedes-Benz ถึงเดือน 3 ปี 2024 นะครับ กับราคาสุดพิเศษที่ Benz NK ตั้งไว้นะครับเป็นแค่3ล้าน5แสนกับ 90,000 บาทเท่านั้นครับ ที่สุดของรถซีดานจากค่ายดวงดาวกันบ้างนะครับ เป็นตัวชนกับ BMW Series 7 เลยทีเดียวนะครับ คันนี้เป็นตัวเรือธง และยังเป็นรุ่นหายากที่สุดในบอดี้ W222 Mercedes-Benz ด้วยนะครับ รถคันนี้เลยนะครับท่านผู้ชมกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 6 Mercedes-Benz S350D AMG Premium Facelift นะครับ คันนี้มาพร้อมสีดำ Obsidian Black ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีน้ำตาลนะครับ และนี่คือรุ่น flagship เรือธงนะครับในตระกูลซีดานจากค่าย Mercedes-Benz นะครับ รหัส S-Class 350D เป็นตัว Minor Change Facelift เรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ 6 สูบ 3,000 ซีซี 258 แรงม้า และยังเป็นเครื่องยนต์แบบล้วนๆ เครื่องยนต์ดีเซลล้วนๆ ของ W222 เลยนะครับ จึงเป็นตัวที่หายากและก็น่าเก็บมากๆ ราคาดีด้วยนะครับ คันนี้เป็นตัว top option นะครับ ชุดแต่ง Body Part AMG รอบคันนะครับ กระจังหน้า signature ของ Mercedes-Benz S-Class อยู่แล้วนะครับ จะเป็นลายซี่สัญลักษณ์ Mercedes-Benz ดาวลอย ได้ไฟหน้าดีไซน์สุดสวยนะครับ รุ่นนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าสวยแล้วก็เป็นเอกลักษณ์มากๆนะครับ กับไฟ Daytime Running Light 3 เส้น พร้อมระบบ Multi Beam นะครับ ล้อแม็ก AMG ขนาด 20 นิ้วนะครับ รูปทรงรถเนี่ยจะเป็นซีดาน 4 ประตูขนาดใหญ่นะครับ ไซส์ long wheelbase กว้างนั่งสบายเลยทีเดียว มาพร้อมหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof นะครับ ระบบ Keyless Go Package มีประตูดูด Closing Edge Four Door ด้วยนะครับ ด้านหลังก็ไฟท้ายสุดสวยเลยทีเดียว Diffuser ปลายท่อคู่ฝาท้ายไฟฟ้าพร้อมระบบ Hand Free Access เข้าไปภายในเนี่ยตกแต่งด้วยเบาะหนังสีน้ำตาลนะครับ trim ลายไม้ก็จะเป็นสีน้ำตาล ตัดเย็บเบาะลาย Diamond Cut แบบพิเศษนะครับ วัสดุหลังคาเพดานนะครับจะเป็น Alcantara นะครับสวยงามหรูหราเลยทีเดียวในตำแหน่งผู้ขับขี่เองนะครับกว้างนั่งสบายนะครับพวงมาลัยตัวท็อปนะครับเป็นไม้สลับกับหนังนะครับพร้อมปุ่ม multifunction นะครับเบาะปรับไฟฟ้าระบบ Memory Package นะครับมีเบาะร้อนเบาะเย็นนะครับมีเบาะนวดครบครันเลยทีเดียว ได้เครื่องเสียง Burmester Surround Sound System นะครับกล้อง 360 องศา หน้าปัดเรือนไมล์ก็จะเป็นตัวดิจิตอลนะครับส่วนหน้าจอคอนโซลกลางเนี่ยมาพร้อมกับขนาดใหญ่ 12.3 นิ้วพร้อมระบบ COMAND ออนไลน์นะครับมีโหมดต่างๆ เลือกได้อย่างครบครันเลยทีเดียวมีโหมดการขับขี่นะครับปรับโหมดช่วงล่างได้นะครับสบายสวยงามเลยทีเดียวและที่นั่งด้านหลังนะครับอย่างที่บอกครับคือที่นั่งที่สบายที่สุดของรถซีดานตระกูล Mercedes-Benz เลยทีเดียวมีจอแยกซ้ายขวานะครับเป็นจอรุ่นใหม่นะครับชัดมากยิ่งขึ้นละเอียดมากยิ่งขึ้นนะครับและที่นั่งกว้างนั่งสบายสามารถปรับเอนนอนได้เลยนะครับมีเบาะนวดด้านหลังด้วยเบาะร้อนเบาะเย็นครบครันเลยทีเดียวมีม่านหลังไฟฟ้าที่เท้าวางแขนคอนโซลกลางก็สวยงามเลยทีเดียวคันนี้จัดให้ว่าเป็นรถหายากอีกหนึ่งคันนะครับใครที่กำลังตามหา S-Class W222 เครื่องยนต์ดีเซลล้วนต้องคันนี้เท่านั้นนะครับรถคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี 2018 นะครับวิ่งมาเพียงแค่ 55,000 กิโลเท่านั้นนะครับกับราคาสุดพิเศษที่เบนซ์ NK ตั้งไว้เพียงแค่ 3,400,000 กับ 90,000 บาทเท่านั้นครับ ใหม่สุดล่าสุดซีดานสปอร์ตสุดหรูเครื่องยนต์ดีเซลตัวท็อปวิ่งน้อยต้องคันนี้เลยนะครับกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 7 Mercedes-Benz CLS 220D AMG Facelift นะครับคันนี้มาพร้อมสีขาว Polar White ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำสลับกับสีแดงนะครับเมื่อกี้ S-Class แล้วนะครับคันนี้ก็ยังอยู่ในโหมด S-Class นะครับแต่ว่าเป็นตัวสปอร์ตใช้รหัสชื่อรุ่นว่า CLS เป็นตัว Minor Change Facelift เรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล 2,000 ซีซีนะครับกับ 194 แรงม้าจับคู่กับเกียร์ 9 สปีดนะครับคันนี้เป็นตัว Minor Change Facelift เปลี่ยนหน้าเปลี่ยนภายในสวยงามเพิ่มเติมจากตัวเก่ามากยิ่งขึ้นนะครับกระจังหน้าสวยๆเลยทีเดียวได้ไฟหน้า multi-beam นะครับล้อแม็ก AMG ขนาด 20 นิ้วนะครับรูปทรงรถเนี่ยจะเป็นรถซีดาน 4 ประตูนะครับแต่ว่าจะมีรูปทรงคูเป้กระจก frameless นี่คือสัญลักษณ์ของ CLS นั่นเองมาพร้อมหลังคาซันรูฟนะครับเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าระบบ Keyless Go Package ไฟท้ายก็เป็นเอกลักษณ์นะครับและด้านหลังมาพร้อม diffuser ปลายท่อคู่ช่องเก็บสัมภาระกว้างเลยทีเดียวเข้าไปภายในเนี่ยตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำสลับกับสีแดงสุดสปอร์ตเลยทีเดียวได้พวงมาลัย multifunction 3 ก้านท้ายตัดแบบใหม่นะครับหน้าปัดเรือนไมล์นะครับก็จะเป็นตัวดิจิตอลเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนหน้าจอคอนโซลกลางมาพร้อมระบบใหม่ MBUX หน้าจอทัชสกรีนการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนครบครันเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็น Apple CarPlay Android Auto นะครับมีระบบ MMC เชื่อมต่อกับมือถือของเจ้าของด้วยนะครับและคอนโซลกลางมาพร้อม touch control แบบใหม่นะครับมีโหมดการขับขี่หลากหลายนะครับมีระบบช่วยจอดอัตโนมัติมาให้ด้วยนะครับไฟ Ambient Light สามารถปรับเปลี่ยนสีได้เนี่ยถึง 64 สีเลยทีเดียวที่นั่งด้านหลังนะครับกว้างนั่งสบายเลยทีเดียวนะครับและคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถเมื่อปีที่แล้วเองวิ่งมาเพียงแค่หลัก 10,000 กว่ากิโลเท่านั้นรถคันนี้นะครับเป็นรถปี 2023 นะครับวิ่งมาเพียงแค่ 13,000 กิโลเท่านั้นนะครับมาพร้อม warranty ยาวๆจากศูนย์ Mercedes-Benz ถึงปี 2026 กับราคาสุดพิเศษที่ Benz NK ตั้งไว้เพียงแค่3 ล้านกับ 90,000 บาทเท่านั้นครับมากันที่รุ่นน้องรุ่นเริ่มต้นนะครับแต่มีครบทุกอย่างเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นความสวยงามความแรงความสปอร์ตนะครับกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 8 Mercedes-Benz CLA 250 AMG Facelift นะครับคันนี้นะครับมาพร้อมสีขาวนะครับ Calcite White ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับและนี่คือคลาส CLA Class นะครับเป็นตัวเริ่มต้นนะครับแต่ว่าออปชันเนี่ยจัดเต็มเครื่องยนต์เนี่ยก็แน่นครบเลยทีเดียวคันนี้เป็นตัวท็อปนะครับมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ4สูบ 2,000 ซีซีกับ 211 แรงม้าจับคู่กับเกียร์ 7 สปีดนะครับ ตัวท็อปแบบนี้แน่นอนครับ มาพร้อมกับชุดแต่ง Body Part AMG รอบคัน เป็นตัว Minor Change Facelift เรียบร้อยแล้วนะครับ ได้ไฟหน้านะครับ เป็นตัว LED High Performance นะครับ พร้อมดีไซน์สุดสวยเลยทีเดียวมาพร้อมกับล้อแม็ก AMG ขนาด 18 นิ้วนะครับ รูปทรงรถนะครับก็จะคล้ายๆกับตัว CLS รุ่นพี่นะครับ แต่ว่าจะย่อส่วนขนาดลงมานะครับ ยังเป็นรถซีดาน 4 ประตูทรงกูเป้กระจก frameless เหมือนกันเลยทีเดียว มาพร้อมหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof นะครับ มีระบบ Keyless Go Package มาให้ด้วย และไฟท้ายก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ทำได้สวยงามไม่แพ้รุ่นพี่อย่างตัว CLS เลยทีเดียวช่องเก็บสัมภาระกว้าง diffuser ปลายท่อคู่ครบความเท่เลยนะครับ เข้าไปภายในเนี่ยตกแต่งด้วยเบาะหนังนะครับทรง Artico Black นะครับและหนังตรงกลางเนี่ยจะเป็นตัว Alcantara นะครับเดินด้วยด้ายสีแดงเบาะสีดำสุดสปอร์ตแบบนี้จัดเต็มเลยทีเดียว มาพร้อมกับการปรับเบาะไฟฟ้านะครับมีระบบ Memory Package มาให้นะครับมีกล้องถอยหลังมาให้พวงมาลัยทรงสปอร์ต 3 ก้านท้ายตัดพร้อมปุ่ม Multi Function และ Paddle Shift Gear นะครับหน้าจอคอนโซลกลางเนี่ยขนาดใหญ่เลยทีเดียวตัว Minor Change Facelift แบบนี้นะครับมาพร้อมการปรับเปลี่ยนสีไฟ Ambient Light เนี่ยได้หลากหลายสีเลยทีเดียวและยังมาพร้อมกับระบบความปลอดภัยอย่างตัว Brake Assist ด้วยนะครับมีโหมดการขับขี่มาให้เลือกหลากหลายนะครับที่นั่งด้านหลังเนี่ยก็ไม่ถึงกับว่าแคบนะครับแต่ว่ารถที่มีความสปอร์ตนะครับก็จะนั่งกระชับมากๆนะครับและคันนี้สภาพสวยงามเลยทีเดียววิ่งน้อยต่างหากนะครับรถคันนี้นะครับเป็นรถปี 2017 วิ่งมาเพียงแค่ 31,000 กิโลเท่านั้นนะครับกับราคาสุดพิเศษที่ BENZ NK ตั้งไว้เพียงแค่1,100,000กับ 90,000 บาทเท่านั้นครับ คันสุดท้ายของสัปดาห์นะครับ เป็นรถเบนซ์ราคาไม่ถึง 1 ล้านบาทนะครับท่านผู้ชมก็ได้เป็นเจ้าของ W205 ตัวท็อปจัดเต็มคันนี้เลยทีเดียวกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 9 Mercedes-Benz C300 BlueTEC Hybrid AMG นะครับคันนี้มาพร้อมสีบรอนซ์ฟ้านะครับ Diamond Silver นะครับภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับและนี่คือ C-Class W205 นะครับตัวบอดี้ก่อนล่าสุดนะครับรุ่นนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าตอนนั้นมือหนึ่งป้ายแดงเนี่ยตัวท็อปแบบนี้นะครับเครื่องยนต์ดีเซลไฮบริดแบบนี้นะครับราคามือหนึ่งป้ายแดงเนี่ยอยู่หลัก 3 ล้านกว่าๆเลยนะครับคันนี้มาในราคาไม่ถึง 1 ล้านบาทนะครับมาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ 2,200 ซีซีกับ 204 แรงม้าพ่วงมอเตอร์ไฟฟ้ามาอีก 27 แรงม้านะครับเคลมค่าอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 18-24 กิโลเมตรต่อลิตร ถือว่าเน้นประหยัดพลังงานเลยทีเดียว คันนี้เป็นตัวท็อปออปชันนะครับชุดแต่ง body part AMG รอบคัน ไฟหน้า Intelligent Light System นะครับล้อแม็ก AMG ขนาด 18 นิ้ว หลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof นะครับไฟท้าย LED นะครับ Diffuser ปลายท่อคู่นะครับชุดแต่ง AMG แบบนี้นะครับออปชั่นจัดเต็มแบบนี้รวมกับสีนะครับที่โดดเด่นมากๆ คันนี้สวยงามเลยทีเดียว เข้าไปภายในเนี่ยตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับมาพร้อมการปรับเบาะไฟฟ้า ระบบ Memory Package นะครับมีกล้องถอยหลังมาให้พวงมาลัยทรงสปอร์ต 3 ก้านท้ายตัด มีตัว Push Start มาให้นะครับหน้าจอคอนโซลกลางนะครับมาพร้อมระบบ MB20 นะครับการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ USB ครบครันเลยทีเดียว มีโหมดการขับขี่มาให้นะครับ Eco Comfort Sport Sport Plus และก็โหมด Individual นะครับที่นั่งด้านหลังกว้างนั่งสบาย ตอนนี้ต้องบอกเลยนะครับว่ารุ่นนี้ถ้าจะหารถเลขไมล์ไม่ถึง 100,000 กิโลเนี่ยหายากมากๆ คันนี้ถือว่าเลขกิโลสวยๆเลยทีเดียว และยังมาพร้อมกับราคาไม่ถึง 1 ล้านบาทนะครับท่านผู้ชม รถคันนี้นะครับเป็นรถปี 2015 วิ่งมาเพียงแค่ 70,000 กิโลเท่านั้นนะครับกับราคาสุดพิเศษปิดท้ายสัปดาห์นะครับเพียงแค่ 199,000 บาทเท่านั้นครับ ครบแล้วนะครับกับอัปเดตรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์นะครับชอบแบบไหนคันไหนนะครับอย่าลืมต้องรีบติดต่อเข้ามาที่ BENZ NK ได้เลยนะครับแต่ถ้าทั้งหมดนี้ยังไม่โดนใจนะครับเดินทางมาที่โชว์รูม BENZ NK ได้เลยนะครับเรามีรถสวยๆเนี่ยกว่า150 คันให้ท่านผู้ชมเลือกนะครับมาที่ BENZ NK ได้รถถูกใจแน่นอนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ที่แฟนเพจ Facebook BENZ NK นะครับหรือเข้าไปชมรถเพิ่มเติมที่แคตตาล็อกออนไลน์ www.benznk.com หรือติดต่อเข้ามาที่ BENZ NK ง่ายๆนะครับเพียงแค่สแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนข้างล่างจอตอนนี้ได้เลย สัปดาห์นี้นะครับ EP ที่ 182 นะครับเดี๋ยวเรามารอรับชมกันสัปดาห์หน้านะครับ EP ที่ 183 จะมีรถรุ่นไหนและเข้ามากี่คันบ้างสำหรับสัปดาห์นี้มากี่คันบ้างสำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีครับ